เวลามันออกมันออกหลายแต่แต่สู้มือนี่ นี่มันไปเห็นอยู่แค่สองดอกนี่
อืม
เอาอยู่บ้านใด
ฮะ
เอาอยู่บ้านใด
นี่เอาอยู่บ้านนี้เลย
เดี๋ยวให้ขโมยไก่กอนะ
โคโคกผีประหลอก
เออแต่จะเข้าไปลึกๆเนี่ยกลัวผีมันหลอกเลยผมไม่กล้าเข้าไป
เดี๋ยวให้พี่กิน
ก็ได้มาแค่นี้จะไปไปตำปนนี่
เห็ดเห็ดอะไรนะ
เฮ็ดกัน
บ่แม่นเห็ดโพนเห็ดโพน
เห็ดโพน
เออเห็ดโพน
ไม่ใช่เฮ็ดกันนะ
เออ
คือเห็ดโพนคือไป
แต่ว่าภาษาสวยว่าตีโจดตีโจด
กี่จอดกี่จอดคือเห็ดโพด
เออตีโจด เออตีโจด
คือ
โอนไม่เหตุผล
แต่ภาษาลาวเขาเรียกว่าเห็ดโพนแต่ว่าภาษาเขมรเนี่ยผมบ่ฮู้
ไป เห็ดโพน เออ
เออภาษาเขมรเนี่ยผมบ่แข็ง
จูร
ฮะ
แรงเนี่ยว่าบ่ฮู้
สวัสดีบ้อง
สัตว์โจรบ่
สัตว์
สัตว์โจร
ประสัตเอ้ย
เออสัตว์โจร
สัตว์โจร
สัตว์โจร
เออสัตว์โจรสัตว์โจร
ปะจอร
สัตว์โจรโจร
ปะโจรปะโจรเหรอ
โจรเออสัตว์โจร
นี่ครับ
เออ
เดี๋ยวเอาไอ้
ถ้า
โอ้ดอกสวยๆงามๆนี่
ชัดๆ
ถ้าภาษาอังกฤษก็
นี่
แอปเปิ้ล
ใหญ่กู
จบเลย
โอ้โห โอ้กำลังกำลังออกกำลังสวยๆงามๆนี่นี่แถวบ้านเรานี่เออใครอยากอยากหาใครอยากได้ก็
หรือเมน แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วถ้าเป็นของจริงจะเป็นอะไรหาง
โอ้ ของจริงขนาดนี้ไม่จริงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ครับอ๋อ
เอ อมีทั้งขาทั้งรากขนาดนี้เนี่ยทำไม
ไม่ คือคน รับประทานไปคงไม่เมาแล้วก็
ไม่มีเมาไม่มีอะไรเออไม่มีไม่ไม่มีพิษไม่มีภัยนี่
ไม่มีพิษไม่มี ไม่มีพิษไม่
อันนี้คือของแท้ไม่ใช่ของเทียม
ครับ ครับ
บ้าน
กินไปก็อิ่มมี
เอากินไปก็อิ่มอะเนาะ
กับ
อืมว่าไอ้คันเก่ากลับบ้านไม่ได้
อืม
สองดอกนี่นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์ดอกดอกให้ดูด้วยนะครับ
เอาก็โชว์ขนาดไหนอีก
นี้ก็โชว์ดอกให้ดูหน่อยวะเออนี่
อ้าวโชว์โชว์เออเออนี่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 
นี่นี่ครับ
อ้าวว่าโชว์โชว์โชว์ทั้งดอกทั้งรากอ้าวอ้าว
เขาเรียกว่าเขาเรียก นั่นเลยแหละเขาเขาเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกเห็นอะไรนะ
เอา
นี่พูดอีกรอบสิเออ
เห็ดโพนเห็ดโพนครับเห็ดโพน
พูดให้ชัดๆภาษาไทยได้ไหม
เห็ดโพนครับเห็ดโพน
เห็ดโพน
ครับ
ครับ
อันนี้คือเห็ดโพน
ครับผม
แต่มันได้เยอะมากแค่นี้สองดอกนี่นี่มันมันเพิ่งจะออกมันยังออกบ่หลาย
ครับผม เขาเรียกว่าเห็ดโพน
เออ ครับเขาเอิ้นว่าเห็ดโพน
ผมยัง
ครับผม
อ่า
ยังพูด
โอกาสหน้า
เยอะ
คันว่า
แต่คันนี้พามา
เห็นใจเลยใจก็กดแชร์กดรีบให้น้ำเด้อ
ครับ
อ่าโอกาสหน้าสิมาเผยแผ่กันไหม
<laughs> สวัสดีเตโนเดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้ แล้วแล้วก่อนที่จะหาหาช่วงฤดูไหนครับ
เอาก็ไอ้พวกนี้มันจะออกช่วงฤดูฝนครับ
ดูฝนเออช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ
ครับ ถ้าถ้าฝนตกตกตกชุบมันก็จะไม่ค่อยออกถ้า
พฤษภา
ถ้าฝนขาดช่วงเอออุณหภูมิออก
มิถุนา
เอาเอาหัวนี้อาจจะตัวผู้
เออมันก็จะเกิดมันจะขึ้นตามปกติของตามฤดูของมันครับผม
ครับอ๋อแล้วแต่ฤดูฝน
ครับตามตามฤดูของมันครับ
ไอ้คนจะเดินหนีแล้วไอ้คนขับก็เดินหนี
ไม่ใช่ว่ามันออกทุกปี
ครับผม
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ครับ
เขาเรียกว่าเห็ดโพน
เออก็เอิ้นว่าเห็ดโพนเห็ดโพนเนี่ยนี่
อ๋อแต่
สวยงามสวยงาม
ครับบาน
ครับครับ
บาน
ไอ้คนสวยงามๆน่ะมีผัวไปหมดแล้ว
ระไทย <laughs> เห็ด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 เดี๋ยวเดี๋ยว เว้าเว้าเรื่องเห็ดให้มัน
เอา
เห็ดให้มันสุดก่อนเลย
เอา
เห็ดเห็ดนี้คือเห็ดโพ่น
อ๋ออันนี้เห็ดนี่คือเห็ดโพ่นครับ
ครับผม
ครับ
ราก รากมันเป็น
เอาเอารากมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับ
เกิดจากเกิดจากเอียง
อ่า เกิดจากตามผัวตามโพ่นตามป่าตามนี่ของมาเฮาอะไรตามที่มาเฮาเคยไปหกไปหา
พอตักให้เขาไป
อืม
บ่ได้เออตามกันแท้เด้อครับเด้อ
กินเขาเขาซื้อก็เอากินหมดเลย
เห็ดเห็ดพวกนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับเชื้อราอะไรพวกนี้บ่
ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อรงเชื้อราเลยครับไอ้นี่คือมันเป็นของธรรมชาติครับ
มัน อ๋อธรรมชาติเอออธิบายอย่างนี้
อ่า
ส่งคนเลย
ชื่นใจ
มันเกิดตามธรรมชาติของมันครับไม่มีพิษไม่มีภัย
ครับผม อืม
ครับกินแล้วก็ <coughs> บางครั้งก็ตามที่เขาพูดมาก็เออรักษาโรคสาระเรือก็ได้
ครับนี่เออเป็นเป็นเป็นเออเป็น
ครับ ครับมันเป็น
เกี่ยวกับเอ่อสุขภาพหน่อย
มันเป็นจะสมุน มันเป็นจะสมุนไพรไปในตัวของของเห็ดครับ
ครับผม
ครับ
กรอบแล้ว ดูดิเริ่มกรอบแล้ว
คำว่าเหมือนเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าอะไรอะไรนั่น
ไอ้นั้นเห็ดฟางเห็ดฟ้าฉะนั้นมันเป็นเห็ดที่เขา <coughs> จะมีเชื้อมาปลูกอีกต่างหากแต่ตัวนี้เนี่ยปลูกได้อยู่แต่ว่าก็เหมือนเหมือนเดิมถ้าเราปลูกก็จะใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน
ครับอันนี้
แต่แต่แต่เห็ดตัวนี้มันขึ้นตามธรรมชาติของมันครับ
คือ คือ คือ
เมื่อกี้ถาม
หามาได้ด้วยธรรม
เอาก็หา
ชาติ
<coughs> ก็หามาด้วยไอ้การเสน่หาของเราถ้าเราเข้าไปหานี่มันอยู่ที่ว่าเออเราเราจะมาได้ไม่มันมันมันอยู่ที่
อืม
ไอ้ตัวของเราไม่ใช่ว่าเราเดินไปเพื่อไปเก็บปั๊บมันไม่ใช่
ไม่ใช่เอาเหมือนหากุ้งหาปลาหา
ครับ มันก็เหมือนเราว่าหากุ้งหาปลาเออคนไหนมันเขาก็ได้คนไหนไม่มันก็ไม่ได้
เออหาหอยหาอะไรพวกนี้เนาะ ครับผม
พ่อโยอ่ะ
ครับ
อ๋อ
แกไปซื้อ
มันไม่ใช่เหมือนแบบแต่ว่าเห็ดเราปรุงเราปลูกอันนี้เออมันอยู่ตรงนั้นเราไปเก็บไม่ได้ง่ายแต่ตัวนี้มันไม่ใช่หาง่ายๆมา
ครับผม ครับ อยู่ที่เราจะไปหา
มันอยู่ที่ว่า <coughs> เราจะไปหาแล้วถ้าเราไปเจอก็เออมันก็เจอ
ใช่ อ๋อ
เออพวกนี้มันจะขึ้นส่วนมากมันจะขึ้นเป็นฝูง
ครับผม
เออเก็บทีเดียวเป็นกระสอบเป็นกระตาเลยเป็นกระตาเป็นกระสอบ อันนี้มันมันเพิ่งขึ้นมาใหม่แต่มันมันขึ้นยังไม่เยอะ
ครับผม ครับผม
ครับ
ชี้ยิ้ม
แต่ถ้าขึ้นเยอะเนี่ยโอ้เก็บไม่หวาดไม่หวั่นหรอก เรียกไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยเก็บไปหมดหรอก
คือ คือหมายความว่าเห็ดเหล่านี้มันจะเป็นวงจรทุกปีใช่ไหม
ครับมัน มันจะเป็นวงจรของมัน
เป็นวัฏจักรเลยใช่ไหม
เออมันเป็นวัฏจักรของมันถ้าถ้ามันขึ้นตรงไหนเนี่ยมันจะขึ้นตรงนั้นคือมันจะไม่ล่าม
เห็ดโพนนี่นะ
ครับ
ไหนจอดตรงไหน
ถ้าถ้ามันขึ้นปุ๊บเนี่ย ถ้าขึ้นจริงๆนี่ ถ้าคนไหนไปเจอเนี่ยเออเก็บเป็นกระสอบปุ๋ย
มีอยู่ใช่ไหม
แล้วที่เพิ่งย้ายมาเมื่อกี้
ครับ มันไม่เหมือนกับพวกเห็ดกอยงกอหญ้ามัน
โอ้อย่าหลอก
ตำรวจจับด้วยเขา
ไม่ขึ้น
อ๋อ
เห็ดพวกอื่น
อ๋อเดี๋ยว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 ต่อด้วย
ไอ้พวกนี้ อ่าโอเคโอเคครับผมครับผม
เอ่อขอบคุณครับครับครับ
เยอะเมื่อเช้าเมื่อเช้าถูกจับถูกฉลามจับเลยเมื่อเช้าพวกมัน ไม่เห็นแก่ที่เราไปดูวัวมาเตียงมา
นี่ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง stop ตัวนี้ก่อน
เขาเลยเขาไม่เอานะ